บทสวดมังคละสุตัง อเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตาปุญญาตา อัตตาสัมมาปณิธิจาเอตัมมังคารมุตตมังพาหุสัจจันจาสิปัญจวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุปทานังพุทธทารสาสังคโหอนาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตมัง ทานันจาธรรมจริยาจา ยากตานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคารมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปนาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทีจัก ตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคารมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคารมุตตมังตโปจะพระมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังพุทธสาโลกาธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิริชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะ สัพพัทธมปราชิตา สัพพัทธโสติงคัจฉันติสัพพทา คัจฉันติ ตันเตสังมังคารมุตตมันติ บทสวดรัตนปริต ยังกินจีวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเม เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยทัชชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธเมนะสมาธิกินจิธัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติธัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคราอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขาตาสสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทเนนะ นิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตามะตังวิไคหารธามุทานิพุติงบุญชมานัยธรรมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขินังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตาจิตายติเกภวัสมิงเต ขินาพิชาวิรุณิชันทานิพพันติทิรายถายัมปฏิโปยธรรมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตา ทันตสาโปปสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนคันทโพนมาโรสหพรัมมุนา ชิตังอปชิตังกยิราตถารุปสาชันตุโน บทสวดเกียรติพุทธสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควาชานตาปัสสตาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปรายมา อิติกิรายมาปิตากสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมา นยะคะเหนะมาอาการปริวิตาเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาภัพพะรูปตายมา สมโนโนครุยธาตุเมเหอตานาวาชาเนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิญโยคารหิตาอิเมธัมมาสัมมัตตาสมาธินา อหิตายาทุกขายาสังวัตตันติอัฏฐาตุเมเหปชาเห ปชะ เหปชะเหยาทายธาตุมเหอตา นาวชาเนยาถาอิเม ธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญโยปสัทธาอิเมธัมมา สมัตตาสมาธินาหิตายสุขายสังวัตตันติอัฏฐาตุเมเหอุปสัมปชาวิหารยาธาติ บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวตชีวิตมัปปมายุงชารูปณีตัสสานสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิอุปานิยติชีวิ ตามปมายังชารูปณีตัสสานสันติตานาเอตังพยัง มรเนเปขมาโนโลกามิสังทชเหปัสสันติเปโค โยธากายเยนะสังยโม วาจายะอุทเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหเตีย สังชีวมาโนปะกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริง ธัมโมสุกิโน สุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะคุนะทุกขติงคัจฉติธรรมจารีสัพเพสังขารานิจเต ยะถา ปัญญายาปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเขสมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายาปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเขสมโควิสุทธิยา บทสวดอปันนกาชาดก อปันนกัฏฐานเมเกทุติยังอาหุตากิกาเอตทัญญายาเมธาวี ตังคันเหยยะอปันนกังพาหุงเวสรนังยันติปัพพตานิวนานิจาอารามอารามรุขเจตยานิมนุสาพยาตาชิตาเนตังโคสรนังเคมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณามาคัมมาสพทุกขาปมุจจเต โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะ สารนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมา จานิสัมมาปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสัจจติกมัง อริยันจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปัสสมา ปัสสมาคามินัง เอตังโคสรนัง เขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมาสภาทุกขาปมุจจติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวคเมยยานปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาติตมหินันตังอปันตัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งนั้น ที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจาโยธัมมังตัทธาตัทธาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามโนภรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆบุคคลนั้นพึงจำเริญ ธรรมนั้นเนืองๆให้ปูโป่งเถิดอัจเจวะจิตมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครเล่าจะรู้ความตายจะมีในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิยัง ตังเวภัทเทการโตเตสันโตจิกเตมุนีเต พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณหปัจจเวกขณปถะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมะทายาโทกัมมโยนิกัมมะพันธุ กัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิเป็นหังปัจเจเวคิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิมพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมภตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจาเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุภูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเล เทราจมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิ อุปาสกา คามาจะเทสานิคมา จะอิสราสัมปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราภุชาเยปิจาอันทสัมภวาสังเสทชาตาทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสพเพปิทุกขสะกรุณตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทราชปุคราสังโฆโหตุสมัคโค อัฏฐายาจะ หิตายาจะ อัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทสวดสัพพปฏิทานาคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามาเส ปุญญสิทานิกตาสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนโตสัตตานันตาปมานกา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจา ปายาทิฏฐาวานเยอัจฉตเวริมัชฌตเวริโน คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกา ปัจเจกาจตุโวการาสังสรันตาภวาภเว และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยกิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าใดชอบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการ ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขาชีวิโนเขมัปปทัญจาปะปนตุเตสสะสิชตังสุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จด้วยเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านาย Sawat Tasila ครอบครัวของข้าพเจ้า แอดมินผู้ตรวจสอบ ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วได้โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และครอบครัวของ และครอบครัวของข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศมูลโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ